別の交際は
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ
占星術師の修行の一部。質素な生活を送ることで
Genshinimpact เรื่องสำหรับ
世界の真実を覗くことができるのです。
คนที่เล่นเกมนี้แล้วเหมือนไม่ค่อยมีเวลาเล่นเนี่ยเราควรจะทำอะไรบ้างวันหนึ่งแบบว่าเฮ้ยถ้ามีเวลาเล่นสักวันละ ครึ่งชั่วโมงไงยี่สิบนาทีสำหรับวันธรรมดานะแล้วค่อยไปเล่นเสาร์อาทิตย์เนี้ยเราทำอะไรดีเนาะในหนึ่งวัน แนะนำอย่างแรกเลยกดเข้ามาดูเรซินของเราก่อน เรซินเรามีเท่าไหร่ ตัวของเรซินเนี่ยมันรีทุกๆแปดนาที พูดง่ายคือถ้ามันรีครบแล้วหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยมันก็จะไม่รีอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าตัวเรซินเนี่ยพยายามใช้ให้มันไม่เต็มหนึ่งร้อยหกสิบเนาะเพราะว่าถ้ามันเต็มแล้วอ่ะมันก็เหมือนกับว่าเราปล่อยให้มันรีแบบ รีไปเรื่อยๆอ่ะมันมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาในเมื่อมันตันแล้ว นี่เออถ้าสมมุติเข้ามาแล้วแล้วไม่มีวันลงดันหรือว่าวันนี้ขี้เกียจลงดันวะเราเอาเรซินไปทำอะไรผมก็แนะนำช่องทางหนึ่งนะโดยการเข้ามาที่ตัวโต๊ะ craft ตัวนี้ครับ กดสรรสร้าง เสร็จแล้วเราเลือกที่การ craft item ตัวนี้ก็คือ condensedresin ตัว condensedresin เนี่ยมันจะได้จากรางวัลเป็นชื่อเสียงเมืองเดี๋ยวผมทำคลิปต่อไปนะพวกรางวัลชื่อเสียงประจำเมืองเนี่ย ตัวนี้เนี่ยได้มาปุ๊บเราใช้สี่สิบเรซินเนี่ย ที่เราแบบไม่รู้จะไปทำอะไรดีนะของวันนี้แล้วก็แบบเฮ้ยเวลามันน้อยแบบเอาไปลงบอสหรือว่าเอาไปลง dungeon เนี่ยคงไม่ทันละเราก็มากด craft ไว้เลยว่า หนึ่งอันซึ่งหนึ่งอันเนี่ยใช้เรซินสี่สิบอันรวมกับ crystal core หนึ่งอัน crystal core เนี่ยมันจะได้จากไอตัว คล้ายๆกับเป็นผีเสื้อครับแต่มันเรืองแสงได้อะเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่ามันเป็นไง ตัวนี้ตรงนี้ก็ได้ครับบินไลท์เนี่ยบินไลท์ก็มีตัว crystal core นะเดี๋ยวจะชี้ดูมันคือตัวไหน โอเคมันอยู่ใต้ต้นไม้นะครับมากลางวันเนี่ยบางทีมันจะไม่เห็นนะเราต้องเปลี่ยนเวลาไปกลางคืนด้วย ปึ๊บ โอเคสัก ห้าทุ่มอ่ะห้าทุ่มเที่ยงคืน อ่ะผมคืนแล้ว ทีนี้ดูมีประวัติหรือว่าวันนี้ผมเก็บไปแล้ว ไม่มี ไม่มีผมพาไปดูที่อื่นก็ได้อ่า ตรงนี้ก็ได้ครับดอนวินารีเนี่ย ตรงนี้เหมือนจะมีนะถ้าจำไม่ผิด อืมเออนี่ไงนี่ไงตัวนี้เห็นไหมพอเราเข้าใกล้มันก็จะบินหนีปุ๊บกดเก็บเห็นไหมพอเข้าใกล้ก็บินหนีลักษณะมันคล้ายๆเหมือนกับตัวผีเสื้อแต่มันเรืองแสงได้อะครับ เฮ้ยถ้าแบบเฮ้ยถ้าคุณ warp มาแล้วมันเก็บไม่ทันนะไม่เป็นไรนะให้คุณ warp ไปที่อื่นก่อน จุดไหนก็ได้ที่อื่น แล้วคุณก็ค่อย warp กลับมาใหม่ มันก็จะอยู่ที่เดิม กลับมาให้เราบินเก็บใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่ะเนี่ยเนี่ยมาบินบินไลท์ตัวนี้ warp กลับมาเอากลับมาเห็นไหมตัวนี้เนี่ย พยายามใช้ตัวที่มีความสูงเยอะๆนะครับ เก็บถ้าตัวเตี้ยๆอย่าง น้องคลีอะไรเงี้ยอาจจะเก็บไม่ได้นะ ตัวมันเตี้ยเกิน เนี่ยก็เก็บมาได้ crystal core แล้วหนึ่งอัน คุณเก็บหนึ่งตัวได้ crystal core หนึ่งอัน เสร็จแล้วกลับไปที่โต๊ะ craft ก็ใช้ crystal core เพียงแค่หนึ่งอัน craft condense หนึ่งอัน คือวันหนึ่งเนี่ยเอาง่ายคุณแค่เก็บสามตัวเอง รวมกับเรซินร้อยยี่สิบอันนะ ก็จะได้แล้ว condense สามอันที่ผมบอกว่าเรซินร้อยยี่สิบอันเนี่ย เพราะว่าตัว condense เนี่ยมันเก็บได้แค่สามอันเองในหนึ่ง ไอ ดี ก็คือเก็บสูงสุดได้สามอัน ซึ่งซึ่งถ้าเรามามาคิดอย่างนี้นะว่านี่มันเก็บได้สูงสุดได้สามอันเนี่ย แล้วถ้าแล้วมันจะไม่รีเต็มอีกหรอ คือสามอันเนี่ยก็ร้อยยี่สิบ เรซินใช่ไหมครับ คูณแปดเข้าไปเป็นนาทีเนี่ย ก็เก้าร้อยสิบนาทีแล้ว ตีเป็นเวลาก็สิบหกชั่วโมงแล้วนะสิบหกชั่วโมงเนี่ย ผมคิดว่าก็น่าจะมีเวลาในการลง dungeon ตัวอื่นแล้ว แล้ว สมมุติเราอยากลงแบบใช้เรซินแต่ว่าขี้เกียจไปลงดันที่มันแบบเออมันใช้เวลานานเนี่ยอย่างดันผู้เลื่อนขั้นอาวุธ หรือว่าดันที่เป็น artifact หรือว่าดันที่เป็นตัว up skill ของตัวละครเนี่ย มันรู้สึกนาน ผมก็แนะนำเป็นตัวนี้เลย Leyline จะสีเหลืองก็ได้หรือว่าสีฟ้าก็ได้อยู่ที่ว่าคุณขาดวัตถุดิบอันไหน สีฟ้าเนี่ยจะให้เป็นสมุด up level ส่วนสีเหลืองเนี่ยครับจะให้เป็นเงินออกมาเป็นโมล่า ผมก็แนะนำให้ลงตัวของ สำหรับความคิดผมนะ ผมแนะนำตัวนี้มากกว่า เพราะว่าตัวของสมุด up อี เอ็กซ์ พี เนี่ยอย่างที่รู้กันว่า อี เอ็กซ์ พี ของเกมเนี้ย ที่ใช้สำหรับอัพตัวละครเนี่ยมันหาค่อนข้างยาก ซึ่งตี monster เนี่ยตกตอบ ขอไปครับตอบตัวละห้าสิบหกสิบหรือบางทีสี่สิบ สามสิบเอง ซึ่งหลอด อี เอ็กซ์ พี ตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยมันตันเป็นหมื่นนะ มันใช้เยอะ อย่างผมกดให้ดูอย่างตัวของ เนี่ยเห็นไหมอย่างโนเอลแปดสิบแปดสิบเนี่ยแสนแปดคือมันเยอะมากนะ คือหลอด อี เอ็กซ์ พี เนี่ยกว่าจะทำให้ตันถ้าเราจะตีมอนไปเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่าใช้เวลาค่อนข้างนาน เสร็จแล้ว พูดถึงว่าเราใช้เรซินหมดแล้วเนาะแบบเออเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องเรซินแล้ววันนี้เราใช้หมดแน่นอน หรือ อาจจะแบบว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราว่าง แต่ว่าวันศุกร์เนี่ยเราอาจจะไม่ว่างอาจจะทำงานหรือว่าอาจจะติดเรียนประมาณเนี้ยเราก็ craft ไว้เย็นวันศุกร์ก็ได้ครับ แล้วค่อยไปเล่นวันเสาร์ประมาณนี้ ทีนี้สิ่งต่อไปที่ควรจะทำเมื่อเข้ามาไหนๆก็เข้ามาแล้ว คือคำขอหรือพูดง่ายคือเป็น quest ประจำวันนั่นเอง ซึ่ง quest ประจำวันเนี่ยก็ให้วันละสี่ quest quest หนึ่งเนี่ยก็ตกสิบ Primogem แล้ว แล้วก็มีตัวของ Adventure Rank เนี่ยเพิ่มเข้ามาอีก ผมก็แนะนำให้ทำให้ครบนะ แล้วก็ทำเสร็จแล้วเนี่ย คุณไปรับรางวัลเพิ่มเติมในที่กิลด์นักผจญภัยจะมาที่มอสตัดก็ได้ครับคุยกับตัวแคทเธอรีนแล้วก็กด ที่ตรงเนี่ยครับรับรางวัลของคำขอประจำวัน ถ้าทำครบมันก็จะมีรางวัลเพิ่มเติมให้อีก ก็ได้วันละหกสิบ Primogem ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่แบบมองว่าเออวันนี้เข้ามาสักครึ่งชั่วโมง ผมมองว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้า ลงเอาเรซินทั้งหมดนะครับ condense ไปลง leyline เนี่ย ทั้งหมดเลยสามก้อนแล้วก็ ทำ quest ประจำวันผมคิดว่าไม่น่าเกินครึ่งชั่วโมงนะเผลอๆประมาณยี่สิบกว่านาทีก็จบแล้วครับสำหรับวันหนึ่ง ส่วน ถ้ามีเวลามากกว่านั้นอยากทำอะไรเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาแนะนำเพิ่มเติมต่อนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับผมขอบคุณมากนะครับ